เอจังค่ะ
ทากะครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ ไซอินเกียวโตนั่นเองนะคะ
ครับ
ที่เนี่ยเป็นย่านที่ทากะอยู่มาตั้งแต่เด็กนะทากะ
ใช่เตียวเตียวบ้างคุณย่าทากะครับ
อืม
ย่าโกหรือพ่อนะ
อืม
อืม แม่ของพ่อ ครับ
ตอนเด็กๆมาบ่อยใช่ไหม
มาบ่ไม่ได้อาศัยนะ
อ๋อ
มาบ่
มาหาคุณย่า
ใช่
ตอนนี้บ้านย่ายังอยู่ไหม
ใช่ อืม ยังมีครับ
ยังมีได้ไงขายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ใครไปเร็วแต่ว่าบ้างยังมี
ไม่รู้เขาทำลายบ้านไปหรือยัง เพราะว่า
อืม
ตอนที่แบบคุยกับพ่อพ่อบอกว่าขายไปแล้วไง เดี๋ยวเราลองเดินไปดูดีกว่า
แล้วแต่บริษัทใช่ไหม
ใช
อืม่สัก2 เดือนที่เร็วทากะมาดู
ยังอยู่
ยังใช่
อ๋อ
อืมเหมือนดู
ใช่ใช่ใช่
เตียวเตียวนี่น่าจะ
เออ
เป็นบ้านเก่าอยู่
แต่จริงๆไซอินนะทุกคนมันคือ ย่านที่มีสถานีรถไฟไซอินมีอะไรสะดวกนะมันไม่ได้แบบ
สะดวกสะดวกสปาก็อยู่
มันไม่ควรที่จะมีบ้านร้างหรือว่าบ้านเก่าเยอะอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออใช่บ้านคุณย่าซอยไหนอะคะซอยนี้
ตรงไปครับตรงไปตรง
อ๋อยังเหรอ
ยังตรงไป อืม
อ๋อ แต่ว่าช่วงที่เอมาอยู่ญี่ปุ่นแรกๆอะค่ะเอยังได้เจอคุณย่าทากะอยู่นะตอนนั้น คุณย่าก็ยังแข็งแรงดี
ครับ
สัก2-3 ปีหลังจากนั้นก็คุณย่าเสียท่านเสียตอนอายุเท่าไหร่นะ92นะ
ประมาณนั้นครับ
90กว่าใช่
ครับ อืม
แล้วตอนนี้คุณย่าไม่อยู่
ครับ
หลายปีแล้วนะคะ
ได้ยิน90ไปจัง
เออ
สำหรับคนไทยคือนานไหม
นานมากค่ะ
อืม
คนที่อายุ90อ่ะ
เออ
นานมากนะ
เทว่าถ้ากนาภัยอธิษฐานที่ไทยโคราชนะ
อืม
ว่านางก็
อืม
เกี่ยวกับครอบครัวเรานะ
อืม
มีนะคงเกนะมีนะอายุนะ
มี <laughs> 80
ใช่ไหม
บ้านเอญาติเอก็จะประมาณเนี้ยค่ะ80
อืม
กว่ากว่าอะไรประมาณนี้
ครับ
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวไปดู
เนาะ เราตักได้
ถนนกันดีกว่านะ ไป
จะให้ดูบ้านย่านะ
ตอนนี้คือเอกับทากาไม่รู้เลยว่าบ้านย่าคือตอนเราขายอะทุกคนเราขายแบบ ขายเขาเรียกว่าไม่ได้ทำลายบ้านนะคะ
ครับ
ขายตัวบ้านด้วยแล้วก็ขายดินด้วยนะคะก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้คือเขา
อืม
ทุบทำลายแล้วก็สร้างใหม่แล้วหรือยัง แต่ตอนแรกอะพ่อกับแม่บอกว่าเอกับทากะจะอยู่ที่นี่ไหมไซอินอะไรอย่างเงี้ยแต่มันแคบมากแล้วมันก็ไม่มีที่จอดรถ
อืม ครับ
แต่จริงๆที่แถวนี้ถือว่าแพงนะทากะ
ครับ
เพราะว่าอยู่ในเมือง
ใช่เอ๊ะจัง
อ่า
คอนโดนี้คือ 2 เดือนที่เดียวถ้ากลับมาส่งอูบา
อ่า อ้าวเหรอ
ก็เลยพอดีไปดู
ใกล้บ้านเนี่ยแล้วยังอยู่ไหมตอนนั้น 2 เดือนที่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
สองเดือน
นี่กับซอยนี้
2 เดือนที่แล้วบ้านย่ายังอยู่นะคะทุกคน แต่ว่า
อันนี้ใหม่ อันนี้ก็ใหม่
เออใช่ใช่ แต่จริงๆอ่ะพ่อทากะบอกว่า ทำลายบ้านแล้วก็รีโนเวทไหม
ทำใช่ไหม
แต่ยังไงก็ต้องเช่าที่จอดรถอะเนาะ
บ้านนี้ตั้งแต่วันไหน
ยังอยู่ เออใช่ถ้า กูเมนเนี้ยมันยังไม่มีคนซื้อนะคะทุกคนก็เลยแบบพามาดูได้ ยังอยู่ ใช่ บ้านนี้
แต่รู้สึกนะแบบภายในแห่งของแบบ
ยังของแม่ย่าแบบที่พ่อเก็บอะนะคะ
ของ
ก็คือบ้านเนี้ยค่ะที่ทากะเขามาตั้งแต่เด็กอะค่ะ
ที่ว่าก็อะไรนะน้ำกันนะกัสกัน
ยังหมุนเนาะ
สูงสูงอืม
อ๋อศูนย์ นี่สองชั้นแต่อันนี้เขา ทุบแล้วเขาก็สร้างใหม่คือถ้าเรา ทุบแล้วสร้างใหม่มันจอดทำที่จอดรถได้
ไม่ใช่ข้างๆด้วยมาอยู่แล้ว
เออจริงด้วยคือสังเกตนะคะบ้านที่ไม่มีคนอยู่แล้วอะเขาจะปิดตู้ไปรษณีย์แบบนี้
ข้างในน่าจะคงให้พัก
อ๋อ Airbnb
หรือเปล่า
หรือเปล่า
แล้วก็บ้านนี้น่าจะ
เออ
คุยเลี้ยงหมาด้วย
อ๋อ
ตอนเด็กๆตากจับใช่ไหม
เออ
อันนั้นคือสำหรับตากหมาตัวเลย
อ๋อ
ก็เลยรักหมาไอ้จ้ะ
เออเออ
บ้านนี้มีขาย
อ๋อ
มี
เออ
สีขาว
เออเออ
ก็เลยตั้งแต่เด็กๆตากชอบหมา
อ๋อ ตกลงบ้านย่ายังอยู่
อืมใช่
เดี๋ยวเดือนนี้จะไปบ้านพ่อแม่พอดี
อืม
เดี๋ยวเล่าให้แม่ฟัง
ว่าเห็นนะ
บ้านย่ายังอยู่ทำไมไม่ถ่ายรูป
อืม อืม
ถ่ายรูปดีกว่าไหม
ไม่ในกริปมีจ้ะให้ดูนี่ให้ดูนี่ก็ได้
ให้แม่ดู อ๋อ
<laughs> บ้านเก่ามากเลย
เดี๋ยว อืม ไปเล่าให้แม่ฟัง
โอเคไอ้จังโบกงกัวไซโบกง
เออ อยากไปร้านที่มีถนนขายของเก่าๆอะค่ะ
โอเคกัวครับ
โอเค <laughs> ถิ่นเขานะคะทุกคนทากันน่าจะรู้
ใช่ใช่
เยอะ อืม
ไอ้จัง
ครับ
ไอ้จังคำออนเซ็นรู้ไหมออนเซ็นตอนนี้นะที่ญี่ปุ่นมีบ่อน้ำร้อนสองชนิดครับ
อืม
บ่อน้ำร้อนเก่า ที่พับลิกนะ กับ บ่อน้ำร้อน เรียกอะไรนะสวนสนุกมั้ง
อืม
สระว่ายน้ำรวม
อืม อืม
นี่ครับ
อืม
ตอนนี้ถ้าใครอยากแนะนำว่าที่แถวๆบ้านยาบ่อน้ำร้อนเก่า
อืม
ถ้าก็ใช้ตั้งแต่เด็ก
ปิดไปแล้วหรือเปล่า
ๆไม่แน่ใจ แต่ราคาขึ้นนะไอ้จ้ะ
อ๋อ
เมื่อก่อนคนละ200
อืม
ตอนนี้คนละ600หรือเปล่า
อืมอืม
อืม เอ้จังคาเฟ่จัง คาเฟ่จัง
แล้วเรา
ดูครับทุกคน คาเฟ่จัง กาแฟไทยไหมเอจังรู้สึก ญี่ปุ่นนะที่ไหนก็มีร้านอาหารไทยด้วยครับ เนอะเอจัง แค่ตรงนู้นก็มีร้านอาหารไทยรู้จักร้านนึง นี่ครับบ่อน้ำร้อนบ่อน้ำร้อนใช่ ราคายุเขียนว่ายุคือน้ำร้อนอันนี้ เขียนว่าผู้ใหญ่550แล้วก็นักเรียนเล็กๆ200แล้วก็เด็กเด็กไม่ถึงอนุบาล100เยนไม่ใช่ฟรีด้วยโอ้
อืม
วันหยุดวันอังคาร
อืม
แล้วก็บ่ายโมงถึง5 ทุ่ม
อืม
เวลาไหนมาดีที่สุดรู้ไหม
บ่ายสาม
บ่ายโมง
ทำไมอ่ะ
สะอาด
อ๋อเพิ่งเริ่ม
ใช่ใครก็ไม่เข้า
คุณลุงออกมาแล้วนะคะแต่มันร้อนมากเลยทำไมออนเซ็นได้
โอเคไทย อืม อืม
ร้อน
คนเอะจังคนรู้ออกมาแล้วว่าไทยอะไรครับ
เออ
เรามีแค่
เอานั่งด้วยนั่งด้วยมอง
เรามีแค่โบนัมโรงครับ
โอ้ยคนมองเขิน
อืม เอะจังรวมอันเก่าอันใหม่สวยมากเลย
อุ้ยอันนี้ก็คงไม่มีคนอยู่นะทะกะ
แต่อันนี้ไม่ใช่บ้านใช่ไหมอันนี้บริษัทไหม
อันนี้เดี๋ยวนี้คนชอบเอาจักรยานมาทิ้งทิ้งอย่างนี้นะ
ไม่ใช่นี่มีข้างบนครับ
ไม่อ๋อ
ไม่แน่ใจ
<laughs>
อ่ะเอ๊ะจังเอ๊ะจัง
อันนี้อะไรอ่ะทะกะ
บ้านไม่มีคนอาศัยแล้ว
หรอ
ไอ้นี่
ไม่ใช่
เก็บของ
ร้านหรือเปล่า
อันนี้อะไร
อันนี้อะไร
เก็บของ
<laughs> น่าจะ
ほら
เก็บของ
อืม
น่าจะเก็บของ ร้าน
ทุกคนรู้ว่าร้านอาหารใช่ไหม
เออปิด
แต่ร้านอาหารเตรียมอยู่あのね
ร้านอะไร
お鍋お鍋もうもう
เอ้ย
もうも
หรอเมื่อกี้พ่อครัวจ้ะ
ううんうん
อืม
僕はใช่จริงด้วยเออ
แล้วก็ดูหุยอันนี้ร้านอะไรทักอะเก่ามากทักอะ
อันนี้ว่าเขาเขียนว่าไอ้จัง
เออ
ขายหิน
ขายหิน
หินเนี่ยからหินมีอะไรบ้างอันนั้นใช่ไหมแบบอธิษฐานไป
เออ อ๋ออ๋อจริงด้วยจริงด้วย
โอ้โหใช่ไหม หินหินขาย
หินแบบไว้ใส่กระดูกของญี่ปุ่นนะคะสุสานอะไรอย่างเงี้ย
มันนี่สวยมากเลยจัง
เนาะ
แบบรถไฟ
มาแล้วมุมนี้เก่ามากค่ะ
ใช่ใช่
สวย
ทุกคนรอรถไฟคันหนึ่งมาไหมครับรอไหม
รอไหม
สวยนะ
อ่า
รอดีกว่ารอดีกว่า
รอดีกว่า ว้ายตกใจ
ほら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 見て見て見て。
<laughs> เพราะว่าขึ้นตรงนี้ แดงแดงแดงเอามาทางนี้ลูกศรมาทางนี้
เออใช่ใช่
มาทาง
มาจากตรงนู้น
ระวังรถนะทักอะ เหงื่อท่วมมากเลยตอนนี้ ญี่ปุ่นร้อนไหมคะ
เมคอัพหายไหมใช่ไหม
รองพื้นกระจายเลยตอนนี้
เพราะว่า40องศานะ
ใช่ feel like
เออร้อน
มายัง
เออโอ้ยมาเร็ว
เสียงมาจากไหนอ่ะ อ้าว
มาเร็วจัง
ลูกศรชี้ว่าทางนี้จ้ะ
ก็มา
ลันเดนนะคะ
มาฟุตบอลเกียวโตซัง
อันน่ะ
สีอ่ะ来た来たสีเขียวสีเขียวสวยมาก
สีเขียวน่ารัก
โอ้
ให้ดูสีเขียว
ไทยอาราชิยามะ
เออใช่ไปอะไรสุดสายอาราชิยามะ โอเคเดี๋ยวขบวนนั้นก็จะมา
อ่ะจริงด้วย
เออเดี๋ยวอันนั้นมา
ฉลาด
ฉลาด
<laughs>
เดี๋ยวขบวนนั้นก็เราเดินไปก่อนได้เดี๋ยวรถไฟมา
ที่โฆษณา ที่ Omiyage JAPAN ดีกว่า
เอาเงินไหนจ้างคะ
2 ล้านเยน
<laughs> โอ้ที่จอดจักรยานนี้อะทะคะ
น่ารักนะ
น่ารักนะ
30ฟรี
30 นาทีฟรีแล้วก็
แล้วก็อีก 100ครับ
อืมใช่ ใส่แล้วก็ไปกด กดตึ๊ดตึ๊ดจ่ายตรงไหนอ่ะ
ใช่
อ๋อตู้ดูนู่นตู้อยู่นู่น
โอ้ยไกลมาก ลำบากนะนี่
อ๋อบางคนแบบเขาอยากนั่งรถไฟ
ครับ
ก็เลยปั่นจักรยานมาแล้วก็จอดจักรยานแล้วก็ ขึ้นรถไฟ
แต่รถไฟนี้จากอาราชิยามะใช่ไหม
อืม
ไม่ถึงคารามาจิ
ฮังคิวไงทักอ่ะ
ที่ห้างคิวใช่ไหม
อืม
สถานีใช่
ใช่จริงๆจอดจักรยานที่ญี่ปุ่นไม่ใช่ว่าจะจอดได้มั่วๆด้วยนะคะทุกคนอย่างเช่นถ้าเอไปซูเปอร์หรือว่าไปไหนอ่ะเขาก็จะมีที่ที่สำหรับจอดจักรยานค่ะฉะนั้น
เอาไปนะ
ขนาดจักรยานเนี่ยก็ถ้าไม่ถ้าแบบว่าไปในแหล่งที่ชุมชนก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าอาจจะโดนเขาเรียกว่าเทศกิจอะมา
เอาไปเลย
เออเอาไปเลยหรือว่าโดนปรับก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าจักรยานในเมืองแบบจอดมั่วๆก็ไม่ได้ดูโรงเรียนนี้ดิโอ้
อ่า ระวังเขาเขียง
ระวังข้ามถนนแล้วหน้าเขาคือน่ากลัวมาก
อ่า
เดี๋ยวเราจะข้ามไปถนนร้านขายของกันนะคะเดี๋ยวรอข้าม เข้าไปได้หรือเปล่าไม่ได้กันนะถ้าเปล่า
から行ったのがいいか
เอ๊ะ
から行った。
อ๋อ
あれ、そっちかな、どっちかわからない。こっちや。
อันนั้นก็บ้านย่าเหมือนเดิมนะคะ
あ、ほんま。ほな、そこから行こう。
อ๋อ ใช่ไหมอ่ะ
คิดว่านะ
ดูเงียบๆจังถ้าไม่ใช่ก็ ไม่เป็นไร <laughs> มีหลายคอมเมนต์บอกว่าไม่เห็นขยะเลยที่ญี่ปุ่นทักอะ
ใช่ อ่ะที่ญี่ปุ่นนะ
เออ
อืมจริงนะไม่มีนะ
มีค่ะนั่นไงนิดนึงนิดนึง
มีนี่หน่อยแต่ว่าใหญ่ใหญ่
ว้ายตกใจ <laughs> ตกใจ ตกใจเอง
อ่านี่สปา
ว้ายอันนี้น่ารักอ่ะอุ๊ย สะพานนี้น่ารักจังเลยอ่ะทักอะ
ไม่ถ้ากตกใจฮันนี่จ้ะ
อะไร
ถ้ากจำได้ที่นี่ตอนเด็กๆดู
ว่า ตอนเด็กๆเดินเดินไปไหนอ่ะ
จำได้ที่นี่ไม่รู้
ไม่มันออกไปซอยอื่นได้ไหม
ไม่คิดว่าไม่ได้แต่สันเจ้า
ซอยนั้นไงเธอลองไปดูซิไปได้ไหม
ถ้ากวิ่งที่นี่ลูกปีกับลูกปีลูกน้อง
วิ่งที่นี่กับลูกพี่ลูกน้องเขาบอกค่ะ
จำได้ฮันนี่
เฮ้ยศาลเจ้าจริงด้วยทากะ อุ๊ย อุ๊ยจริงด้วยทากา อุ๊ยทุกคนศาลเจ้าจริงด้วย ศาลเจ้าจริงด้วย
คนตมง
จริงเหรอ ไหว้ไหว้ไหว้ก่อนไหว้ ศาลเจ้าจริงอยู่ในหมู่บ้าน บ้านย่าอยู่ซอยนู้นจ้ะ
เออน่าจะคุยวิ่งเนี่ย
ใครพามา
ไม่รู้ไม่รู้จำไม่ได้
<laughs> จำไม่ได้
ไม่รู้
โอ้ยตกใจอ่ะมีศาลเจ้าจริง
จริงด้วยบ้านใหม่นะแบบนี้สวยนะจ้ะ
อืม
ไม่ก็สนใจนะ สวยสวย
สนใจบ้านเก่า
เออสนใจบ้านเก่า
<laughs>
สวยเข้าใจ
เออ
เห็นไหม
ไม่รู้เราสองคนแบบ ชอบบ้านสไตล์เก่า
そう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 
แล้ว renovate เอาดีกว่าไหม
ไม่ใช่เจ๊จัง
เอ๊ะ
เทวเทวนี้แบบนี้อันเดียวจ้ะอันใหม่
อืม
สไตล์บ้านเก่าอันใหม่ไม่มี
นี่ไงอันเก่าบึด
เว้ย
อ่ะ อันนี้เก่าไปไหม
อืม ไม่มีความใส่
<laughs> ทุกคนใหม่หมดดูมีจักรยานจ้ะโอ
ไม่ใช่มีอาศัยมีอาศัย
้ เก่ามากยังมีชื่อนะ บ้านย่าใหม่กว่า
อืม ほらほらほら
<laughs> เออเก่าบึดจริงตรงนั้นแบบเก่ามาก แต่ว่าอันนี้ก็เก่า แต่ว่าคือเหมือนบ้านที่เอกับทากาอยู่ตอนเนี้ยบ้านเช่าอะค่ะ คือ มันติดกันเกินไปอะทากะ
เกินไปเกินไป
มันรู้สึกว่าเคยอยากทะเลาะกันทากะแต่ทะเลาะกันแบบเนี้ยว้ายทากะ
ได้ แต่ภาษาไม่เหมือนในโอเคนะ
เออแต่เราอะพูดภาษาไทยไงข้างบ้านก็อาจจะไม่รู้ว่าเราแบบพูดอะไรอะไรเงี้ย แต่ว่ามันติดกันมากอะค่ะโดยเฉพาะ
แต่เครื่องซักผ้าก็เสียงได้
เออแค่เขาซักผ้าเราก็ได้ยินแล้วอะ
อืมอืม
แต่เนี้ยบ้านเก่านะคะ บ้านเก่า
อืม
นะ
อันนี้ใหม่
ลูกพลับ แต่ว่าใครมีที่ในเมืองแบบนี้ก็คือไอ้นี่นะ รวยนะ นี่ไงถนนร้านค้าโอเคแล้วค่ะ
โอเคเร็วโอเคเร็วมี shopping street เล็กๆนี่
มีขายไอ้นั่นไง คาราเกะ โคโลเกะโคโลเกะ ใช่ไหม
อืมที่แล้วกัน
นี่ไง
ตัดแต่ไหม
เออ ขายเปล่าไม่รู้ อันนี้ค่ะก็จะเป็นซอยแบบว่าใกล้ๆบ้านย่าเขาก็จะมี ร้านเล็กๆน้อยๆนะคะเนี่ย อันนี้ก็ร้านทุกคนเคยมารับ Uber บ้าง บางครั้ง
ขายขายกิมจิ
อืม
อ้าวปิดจ้ะ
ร้านหู
ร้านนุ่งกะโอเค
ปิดแหละ
ไม่ใช่
อืม
ยัง shopping street ลังกาแต่
<laughs> แต่ถ้าเป็นร้านเก่าๆก็จะเป็นหลังคาประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ
ทุกคนอยากดูแบบนี้ใช่ไหม
เอออันนี้คือในเมืองเกียวโตนะใช่
ไม่ใช่ที่เที่ยว ไม่เที่ยวนะ
แต่ก็จะแบบ คุณลุงเก็บร้านแล้วนะคะ
สองของ
เก็บร้านแล้ว
ทุกทาง
ผัก บางคนก็ไม่ต้องไปซูเปอร์ไง ซื้อผักที่นี่นะคะ ขายผัก ขายน้ำขายน้ำมีตู้ขายน้ำมีร้านดอกไม้นี่ไง เคยซื้อเถอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็ขาย เนื้อทอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เขาน่าจะปิดแล้ว ก็มีร้านข้าว
คิดว่าปีแล้วปี
ปิดยัง
อืม
เก็บละ
สอง
หอมมากแต่ถ้ามากลางวันซื้อได้นะ
ใช่
อืมหอม
หอมนะ อันนี้ไม่ได้เรียกกาลิมทัน
อืม
ดีนะ
เดี๋ยวตรงไปออกซูเปอร์ เนาะ
ใช่ทุกคนแบบน่าใจดี
<laughs> แต่หลังคายังขาดเลย
<laughs> เอาไม่ โครังคาเฟ่เนี่ย
<laughs> หรอ
เราไม่ได้พนักงานทำไทยใช่
เอ้ยปิดแล้วโอ้ยร้านกาแฟทุกคนร้านกาแฟแบบน่ารักมากแต่ว่าปิดแล้วโอ้ยเด็กเด็กเด็ก อันเนี้ย
นี่นี่นี่
เฮ้ยอะไร
ซาบะซูชิ京都区ซาบะซูชิใช่ไหม
ซาบะซูชิ
ซูชิซาบะอาจารย์เราเตรียมมาซาบะซูชิใช่ไหมแล้วก็อะไรซูชิ見てข้างใน
เออ อืม อ๋อ เบนโตะกันนะมีกล่อง
ใช่ นี่อะไรรู้ไหม สองของใช่สอง
รับส่งของเออ เด็กเล่นฟุตบอล
อันนี้ถ้ากับคือมารับอุบะ
ง่ายใช่ใช่แล้วก็วันเวไหมอะไรแบบมายากอะ
ใช่มาเยอะกัน
ใช่อันเนี้ยเคยรับอูเบอร์อุ๊ย
กับข้าวเนี่ยกับข้าวเนี่ย
คุณลุงขายกับข้าวที่เขาทำแล้วอะค่ะอยู่ในร้านนี้นะไม่กล้าเข้าเลย
ไม่สอนภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยจ้ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
こんにちはこんอืม
กลัว
ได้ได้ ตื่นเต้นไหมเวลา
อืม นี่เลย ถนน
ร้านอาหารครับ
มันอืม
โทฟุโทฟุโทฟุ
โทฟู
อ่านได้ไหม
ไม่ได้อ๋ออ่านได้
เอ๊ะ
อ่านได้อ่านได้
ภาษาญี่ปุ่น
ภาษาญี่ปุ่น เห็นแล้วโอ้ดูหลังคาค่ะ แล้วก็ หลังคา
だってแน่นอนเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆมี30กว่า
570 ปีแล้วเนาะ
70ปีแล้ว
ไม่ใช่เธออายุ70แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ตั้งแต่30กว่าปีก็โดนที่นี่
หรอ
มันไม่มี
แต่ก่อนมันคนคึกคึกคักคักกว่านี้ไหมคนเยอะกว่านี้ไหม
ยุคว่า
หรอ
ลูกหลานคือมีร้านโอโคโนมิชอบมากมาก่อน
อ๋อ อ๋อ
ไทยหมด
วิอันนั้นเหมือนร้านหรือออนเซ็น เนาะข้างหน้าสุด
อ่า
โอ้ยมีร้านเสื้อผ้าด้วยค่ะ1,000 เยนเอง
ช้อปปิ้งมอลสตรีทถ้าชีวิต
อืม
อ่าใหม่ชีวิตอยู่ของนี้
นี่ไงเบนโตะ ปิด ปิดหรือเปิดปิด
อยากได้ครับวันนี้ไม่เขา
อ๋อวันนี้มันหยุดนี่ทุกคน
พูดวัน
ถนนที่เคยเฟื่องฟูมาก่อน ตอนนี้ก็ เงียบเหงา ว้าว แบบนี้ค่ะ ออกทางซอยนี้ไหม ออกถนนใหญ่
ทุกคนอยากดูไหม ดูแบบนี้อยากดูไหม
เอ๊ะ เอออยากเดินปะ
เข้าไปไหม
ไม่บ้านนี้ก็ว้าวแล้วเนี่ยสวยมากอะทะกะ แผ่นดินไหวไดจูบุจักรยานยังเท่อะทะกะ
บ้านที่แต่ก็ทำไม้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมวางกัน
ถ้าเป็นต่างจังหวัดบ้านที่ไทยก็ไม้ทะกะ
อืม
อืม
นะครับอาจารย์ถ้าเขาชอบที่ชางบทที่ไทยเลยจ้ะ
อืม
แบบข้างล่างแม่น้ำข้างบน บ้านนะครับดู
อืม
หนังพี่มาก
โอ้โหมันเก่าเกินไปอะค่ะ
นะครับ กรุงเทพ
รุ่นเก่าเกินไปว้าวมากบ้าน
เออ
บ้านหรือร้านบ้านเหรอ
เป็น Airbnb
สวยจังเลยอ่ะ
แบบที่ กุญแจเลย
อ๋อเออบางที่เขาก็ทำเป็น Airbnb นะคะ
เจ้า
อืม
ระวังไทยคลิปนะ
เออกลัวเหมือนกัน
แบบ กลัวนะ
ถ้าใครออกมาปุ๊บ
ผม
ว่านะ
ไม่ใช่ที่เที่ยว
เออ
เออโอเค
ก็เลยถ้าใครมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วเดินในซอยก็ เดินแบบเงียบๆนะทุกคนก็เลยเอพูดกระซิบทำไมก็ไม่รู้
อาจารย์กุเรียนอะไรอันนี้
หอมปลาย่าง
ปลายจริง
เดี๋ยวขากลับอะค่ะเราจะซื้ออาหารที่ซูเปอร์แล้วก็
ครับ
กลับบ้าน
อืมใช่
แต่ถ้าบ้านแล้วมีที่จอดรถแบบนี้โอเคเลยเนาะค่ะ
อืม
เนี่ยมีที่จอดรถ
อืมอืมดีนะโอเค
เนาะ
เราไม่มีในบ้านเราไม่มี
ทุกคนมีที่จอดรถจ้ะ
เราต้องเช่าที่ที่
เราต้องเช่าใช่ โอเค
โอ้โอ้ยสนุกมากครับ ลืมหลง
<laughs> ลืมเลย เนี่ยแต่ว่าเอว่าบ้านย่าก็คล้ายๆแบบเนี้ย
ประมาณนี้ใช่
ที่สมัยก่อนนะคะเขาจะเอาแบบเนี้ยมาแปะแปะแปะเห็นปะ
ใช่ใช่ใช่
นี่นี่นี่บ้านย่าสีประมาณเนี้ยข้างในเนี่ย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 
เออใช่ประมาณนี้ใช่ใช่ แล้วก็เป็นกำแพงประมาณนี้ใช่
ลายแปะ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 เออเนี่ยบ้านย่าแบบนี้เลย สมัยก่อนบ้านมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ที่เหมือนน้องเกดชอบแบบแปะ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 
ก็คือถ้าบ้านค่ายาทำบ้านย่าทำไรจริงใช่ไหม
อืม
ก็ดูประมาณนี้ฮันจัง
อืม
ถ้ากะเมื่อไรก็อยู่บ้านยาได้
อ๋อรู้สึก
ดีไซน์มา
อ๋อถ้าเขาไม่ทำลายไปสมดอะ
ครับก็ยังอยู่ได้
อ๋อ
แต่เสียได้นะถ้าวันหนึ่ง
บ้านย่าหายไป
หายหมด หายหมด
อ๋อทุกที่หายไป
หายหมดก็ไม่ทำไม
ไม่ถ้าแผ่นดินไหวอ่ะไม่แน่ทักอ่ะ
ใช่
อุ้ยแม่ตกใจ เฮ้ยสุโกยมากทุกคน มันเป็นบางๆเฉียบๆอ่ะ คิดว่าไม่มีคนอยู่แล้วค่ะบ้านเนี้ย
ยากาใส่ตัวละมือ
10,000 เยนไม่เอาอ่ะ กลัว คนเยอะแล้ว ถึงแล้วซูเปอร์ โอเคนะคะทุกคนก็คือตอนนี้เราเดินวนรอบบ้านหมู่บ้านย่าแล้วหนึ่งรอบ
ครับ
ที่อันนึงเอรู้สึกว่าแถวแถวเนี้ยยังคงความเป็นญี่ปุ่นเก่าอยู่นะคะ
เออสวยไหน
ยังม
เออี
บ้านญี่ปุ่นโบราณอยู่ด้วยเนี่ยบ้านเนี้ยหนักเลย
ครับ อืม อันนี้ก็ขาสวยโอ้ยได้ได้
บ้านนี้ อุ้ยบ้านนี้โบราณมากแล้วแบบข้างในยังแบบ
เออ ขายข้าวสั่ง
ยังเป็นร้านค้าที่แบบเก่ามากทุกคนคือ
ร้านข้าวสั่ง สุดยอด
โอ้ยอันนี้หนักเลยเดี๋ยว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 แป๊บนึงคือแบบ
<laughs>
ดูคำว่าโพสต์ดิค่ะ
ใช่
คือมันเก่ามากค่ะบางอันคือแบบเก่ามาก
เก้า
คือเป็นอีกย่านหนึ่งที่ใครมาเกียวโตนะคะ ก็นั่งรถไฟฮังคิวนะคะฮังคิวของเกียวโตมาแล้วก็มาลงที่สถานีไซอินนะคะ
ครับ ใส่
แล้วก็ลองเดินเล่นๆในหมู่บ้านแบบเนี้ยก็จะเจอพวกบ้านโบราณที่เราสามารถยังเห็นได้อยู่นะคะ
ครับ
ถ้าใครมาเอรู้สึกว่ามันเก่ากว่าอาราเชียมาที่เออยู่นะ
ซึ่งอาราชมาก็ทำไม
อาราเชียมาบ้านใหม่เยอะ แต่ว่าที่เนี่ย ยังแบบว่าคงความเป็นบ้านเก่าอยู่
ใช่
ส่วนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราสองคนจะซื้อกับข้าวแล้วก็มีธุระรีบกลับนะยังไงก็หวังว่าทุกคนนะคะจะ
ครับ
enjoy กับวิดีโอนี้เดี๋ยวเอกับทากะ ก็จะพาไปเดินอีกที่ไหนก็ยังไงฝากติดตามคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้
เข้าไปสู่ปะ
<laughs> คนมองหนักมาก
ร้อนมากเลยจ้ะ
ร้อนมาก แถวนี้คนแก่เยอะมาก คนผู้สูงอายุเยอะ
โอ้ยได้อะไรครับได้อะไรครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย